นะครับสี่ลูกครับ
แคบแล้วทีนี้เริ่มแคบแล้ว
สี่ลูกนี่ไง
เริ่มแคบลง
นี่ให้มันเท่ากันเท่ากันเท่ากันเลยสักสามลูกหรือสี่ลูกนะครับ
อาจารย์เลยเส้นนั้นน่ะเลยเส้นลูกนิมิตครับนี่เส้นอยู่แค่นี้เอง
ไปหันหน้าไปด้านตะวันตกครับ
เลยเส้นลูกนิมิตนั่น
มาตรงนี้ครับ
นี่เส้นอยู่แค่นี้เองขอบเขตมันอยู่แค่นี้ครับสีแดงนี่
เข้ามานี่ครับ ก็จับตึกบุญเลยครับ
ไปได้ไปข้าง
มา
ได้ก็ไม่ต้องเข้า
นี่ตรงนี้
ครับ
เนี่ยไปใส่เบิร์ดหรอ
มาทางนี้ครับ มานี่มานี่มานี่
นี่เส้นมันอยู่แค่นี้เองนี่เส้นมันอยู่แค่นี้
มานี่มานี่มาตรงนี้ ตรงนี้ พี่มานี่พี่มานี่มาจัดนี่มานี่ มาทางนี้ นี่ครับถอยหลังนิดนึง
นั่น
ตรงนี้ทำไม
นั่นเลย
ขยายมานิดนึงครับขยายมานิดนึง ขยายมานิดนึงครับ
เป็นการสวดถอน
เอ้าทำไมมันหาเยอะล่ะ
สวดถอนเสมาที่วัดสนวนสบาน ข้างหน้าตรงนี้ว่างหมดแล้วนะ จัดไง
ไปเรียกมาไปเรียกมามันไปไกลเกิน มันเกินช่องไฟแล้วครับถอยหลังดูหลังด้วยครับดูหลังด้วย
เนี่ยเส้นน่ะตรงเส้นน่ะ
พระธีรพัฒน์พระธีรพัฒน์ พระธีรพัฒน์
คนละช่อง
แถวที่อยู่
น่าจะจำไว้คนละช่อง
ครับขยับออกมาครับข้างหลังนี่ยังว่างอยู่ตรงนี้ไม่ได้ครับแถวนี้แนวอยู่ตรงนี้ครับ ถอยหลังครับ นิมนต์พี่ถอยหลังนะครับโน่นโน่นโน่น
มาอยู่โน่น
ถอยถอย ถอยครับถอย ตรงนี้ครับ แถวนี้แถวเดียวครับแถวนี้ไปนี้ครับไปนี้ไปในนี่ครับไปใน
ให้เสร็จเลย
เข้าไปในนี่ครับเข้าไปในนี่หลวงตานี่ไปตรงนี้
ดึงลงมาดึงลงมา
เข้ามาตรงนี้
ดึงให้เสร็จดึงให้เสร็จ
ขยับครับขยับขยับตอนนี้ไปในครับเข้าในเลยเข้าแถวในครับเข้าแถวในครับ
ตัวนี้ไม่พอเนี่ยแปลว่าไม่พอเนี่ยนะครับ
นิมนต์นิมนต์ตอนนี้ขยับครับ
ลูกนิมิตก็ได้มั้งนี่ถ้ามันเข้าไม่ได้ รอดลูกนิมิตได้ไหม
พูดไปพูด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 นี่
อ่า
ตอนนี้เลยไป
อย่างนี้ต้องถอยนะครับ ถ้าท่าน
ข้างใน
ดูที่ท่านมังกร
เดี๋ยวจับ
แถบนี้ไม่พอ แถบนี้ไม่พอต้องรอดลูกนิมิตเล็ก
มา
เราไม่ต้องหนีแถว
ยื่น
ถ้าเดินไปตาม
ไป
ลงตัว
ไปไปไปโน่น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 ไป
ไปตามแถวนี่ลงโตพอดี
กำแพงโบสถ์นะครับ
นี่แต่อยู่ตามประพันธ์
แต่เขาเดินตามแถวนี่ไป
ทำหมดแล้ว มา
ไปดูทาง
ถ้ายืนอย่างนี้จัดง่าย
ต้องมีแถวนำ
ครับไม่ต้องแถวอยู่ตรงกลางช่องกลางช่องกลางช่อง
กลางช่องสี่เหลี่ยม
ตัวนี้สองแถว นี่ตัวนี้สองแถว ครับต้องเอานี่สามแถวนี่
ครับครับสามแถวครับสามแถว
เจ้าคณะจังหวัดตรวจสอบกันนะ
ได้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 
ดูทางด้านขวามือตัวเองนะครับ มีการขยับไปนิดนึง อย่าแรงไปนิดเดียว เออนั่นแหละเออ
เส้นแดงเส้นแดงเหยียบเส้นแดง มันเหยียบเลยเหยียบ
ยังไม่เยอะนะพี่ เฮ้ย
เหยียบดิ
บ่มีพี่ บ่มี ตีนเจ้าน่ะเออนี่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 ทางตีนน่ะ
เหยียบนิ้วเท้าเส้นแดงพอดีครับ นิ้วก้อยนะนิ้ว
ยอด ลองตัวนี้ อ้าวเข้าที่นะครับ
วเรนะอภิปวาสังสมุหนติ ยัสสายัสสมโตขมติ เอตัสสะติจิวเรนะอภิปวาสัสสะสมุขาโตโสตุนัสสะยัสสนะขมติโสภาสยะสมุหโตโสสังเคนะติจิวเรนะอภิปวาโส อมติสังฆสะตัสมาตุนีเอวเมตังภารยามิสุนาตุเมพันเตสังโฆ ยาสาสังเคนะสีมาสมตาสมณสังวาสาเอกโปสทายะทิสังฆสะปตะกลังสังโฆตังสิมังสมุหนายะเอสายติสุนาตุเมพันเตสังโฆ ยาสาสังเคนะสีมาสมตาสมณสังวาสาเอกโปสทาสังโฆตังสิมังสมุหนติยัสสายัสสมโตขมติเอติสาสีมายะสมณสังวาสายะเอกโปสทายะสมุขาโตโสตุนาสายัสนะขมติโสภาสยะสมุหตาสาสีมาสังเคนะสมณสังวาสาเอกโปสทาขมติสังฆสะตัสมาตุนีเอวเมตังธารยามิ
สา
นิมนต์เดินครับไปไปตอนนี้
ไป อย่างนี้กันเด้อแถวไปแถวมันเด้อ
ไปครับไปครับเดินเดินเดิน
ไปเลยเดินไปเลย
เพื่อนเขาเอาไว้องเดียวก็ เก็บออก
ไปมองได้
ไปครับ
ลูกนิมิต
ด้านในด้านในด้านในเข้าไปดูนะ หรือจะลอกลูกนิมิตก็ได้ ถ้าเข้าไม่ได้ก็ลอกลูกนิมิตก็ได้นะ ลอกได้นะเพราะว่าก็ไม่เป็นไรนะ ครับ แล้วก็ลอก ได้นะครับ สองแถว
หันหน้ามาทางนี้ครับหันหน้ามาทางนี้ เส้นเส้นเลยเส้น หันหน้ามาทางนี้ครับหันหน้ามาทางตะวันตกครับหันหน้ามาตะวันตก หันหน้ามาตะวันตก
แถวตรงนี้ขึ้นมา ไป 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 เดินขึ้นมานี่ แถวสุดท้ายอยู่ตรงผมนี่ครับ แถวสุดท้าย
นิมนต์ครับ นิมนต์ นิมนต์ ข้างในได้เข้านะครับ
นั่นไง นั่นไง นี่ นี่ นี่อีกรูปหนึ่ง อ่ะ
จะเป็นลมเหรอ
ขยับครับ
ไปหน้าเลยครับ ไปหน้า
ขยับไปครับ
เอาเข้ามาทางนี้ก่อนครับ เข้ามาด้านในก่อน
ให้เข้าไปข้างในให้เต็ม ให้เต็ม เต็มไหมเนี่ยข้างใน ดูดิ
เข้าไปใน
ดูข้างใน ดูดิ เข้าไป เข้าไป เข้าไปได้ตลอดกวาดลุกเลยเข้าไป
ไปถอยเข้ามา เอาข้างหน้ามา เอาตรงนี้มาก่อน เอาไป ไป ไป ไปทางโน้นก่อน ไปทางโน้นก่อน ไปเก็บออกมาเลย ออกมาก่อน
นี่ นี่ พอดี เอา นี่ นี่ นี่
ไม่ต้อง ไม่ต้องเข้า ไม่ต้องเข้า เดี๋ยว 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 เอามาตรงนี้ก่อน ลง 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 เก็บมาลง ข้างอยู่
นี่ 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 ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย มันไม่ได้ไหม เออ ได้ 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 Saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena abhipavāso sammato, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ ticīvarena abhipavāsaṃ sammohaneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena abhipavāso sammato, saṅgho taṃ ticīvarena abhipavāsaṃ sammohanati, yassāyasmato khamati, etassa ticīvarena abhipavāsassa samūhāto, so tuṇhassa, yassa na khamati so bhāseyya, samūhato so saṅghena ticīvarena abhipavāso khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, yāsā saṅghena sīmā sammatā samaṇasaṃvāsā ekuposathā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ sammohaneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yāsā saṅghena sīmā sammatā samaṇasaṃvāsā ekuposathā, saṅgho taṃ sīmaṃ sammohanati, yassāyasmato khamati, etissā sīmāya samaṇasaṃvāsāya ekuposathāya samūhāto, so tuṇhassa, yassa na khamati so bhāseyya, samūhatā sā sīmā saṅghena samaṇasaṃvāsā ekuposathā khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evam.